ไม่ดูพยากรณ์นะ
เย้
เย่ฝนตกไม่ต้องรดผักโว้ยเย่ เร็วมาไหนนี่ มาลอนนั่งอะไรอะกู
มารอนคือใครวะ
ฆ่าสลาม10ตัว เฮ้ยได้กินแล้วได้ถั่วแล้วเย่ เอ้ยอ่ะเรามากูถวายเองเอาถั่วกูคืนมา
ไม่เอาจะไปถวาย บิวขอยืม copper หน่อย
มันเป็นเหี้ยอะไร
เอาไปครับของ
แล้วเก็บอันนี้คืนแต่ cauliflower ไม่ออกเลยแย่ว่ะ
ไปมากูไปถวายเองบีม ไม่มึงเอาไปขายเดี๋ยวกูไปถวายให้
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา เอามา เสร็จแล้วกูขายอะ
เอ้ย เอาโปเตโต้ไหมโจดี้
ขอ 10ถุงบีแอร์ขอบคุณครับ
เอ้ยนึกจะออกจากห้องอะไรวะโอ้โหก็ยืนดักรอซะ อัลต้าออฟโยบะ
โอ้ยพรุ่งนี้มีงานเทศกาล
โอ้ กูรู้แล้วทำไมบางทีพวกมึงไม่เจออาบิเกลไอ้เหี้ย มันมาอยู่ในห้องของเซบาสเตียน กูลองเข้าไปในโจจ้าดีกว่า แม่งเอ้ยโคตรทุนนิยมเลย ยินดีต้อนรับสู่โจจ้ามาโอ้โหทำไมหน้ามึงหล่ออย่างวะ
ไอ้เหี้ย
แม่งตามันดูเบลอๆ
เออ
กูสัมผัสได้ความเป็นทุนนิยมไอ้เหี้ย
เจ๋ง มาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้มันของงี้เลยเหรอ Take me to the emergency room source หิวเหรอ หิวน้ำเหรอเดี๋ยวไปซื้อโจจ้าโคลาให้ ซื้อมาให้แล้ว เอ้ยขยะอะไรวะนั่นมันเป๊ปซี่ไม่ใช่นั่นมันโจจ้าโคลานะเว้ยสลัดแล้วกูไปแตกกูจะซื้อให้เขาคนนั้น
เอ อ๋อเยี่ยมเลย
เย้ลียาขึ้นมาดวงแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่กูชอบ ก็ต้องรีบหาเงินมาคืน
มีใครมีพานามีใครมีไอพานาซีเหลือสักลูกไหม
ไม่มีครับ
ไม่ได้ปลูก ไม่ต้องห่วงไปนะแซม ฉันจะเป็นเพื่อนนาย
What you wanna play with magic โอเค เจริง ยิ่งมีมึงกูก็ยิ่ง
เอ้ายิงไงอะเอ้า
มีเงินได้เยอะ
อ๋อยิงต้องใช้ลูกศร โอ้
What the hell?
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาห์อยู่มาได้ตั้งนาน
เย้ โอเคกูมีกอง
โอ้โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยของแม่งโกงจัดของแม่งโกงจัด เอาดิเอาดิ เอาชิบหายละ ฮ่าฮ่าของกูโกงมาก เฮียจะสู้กูยังไงวะ
เช้ากลางวันเย็น
เอางงไอ้เฮียงง วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วมริตยู
มานอนได้แล้วอา
เอ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกตไอ้ชิบหายเอ้ยแม่ง12แล้วไอ้เหี้ยกูนี่ก็เล่นเกมเพลินเลย กูขายของปะวะ โปเตโต้
เจ๋ง
วงดนตรีกูเติบโตละ
แล้วของป่าเมล็ดมาจากไหนวะ ของป่าเมล็ดมาจากไหนอะนนท์
อัพเวลของป่า โอเค
ดีกว่า
ไม่รู้ แต่น่าจะลึก
นนเหล็กอยู่ชั้นไหนอะ
ไม่รู้กูยังไปไม่ถึงชั้นเหล็กเลย
เรียกดอกไม้ไม่ให้ใครเดียว กูจะต้องได้ ฝาถังขยะมาเป็นหมวก แม่งเอ้ย โอ้ย
มาเลยสัตว์ เดี๋ยวกูตั้งเป้าไว้ที่ชั้น40เว้ยไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยมอนเฮียนอีกแล้ว แม่งทางลงต้องอยู่สักที่อ่ะ
ทองแดงอยู่ไสเบิร์ด
โอ้ ดูเองก็ได้
เยี่ยม
ยัง
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่โคตรถึก
เย่
ระวังหลังนะเบม
ตียากสำหรับเขา
ออกก่อนละ
โอ้ยได้แล้วได้แบทวิงมาด้วยเว้ย
เฮียกูซื้อไพเรตซอสแล้ว
ลงกินข้าว ใครยังไม่นอนครับใครยังไม่นอน
ฟิล์ม เย่